ครับ สวัสดีครับพี่น้องทุกท่านทุกคนครับ วันนี้เราพาเพื่อนๆ มาเก็บผักบุ้งครับนะ นี่ครับ ผักบุ้งตามธรรมชาติ กินแบบง่ายๆ หากินตามห้วยตามริมคลอง นี่ครับ แบบบ้านๆ เรา มาเก็บผักบุ้งที่อ่างหนองค้อกันเถอะ เพื่อนๆ ทุกคน นี่ครับ ผักบุ้งเอาไปลวกกินกับส้มตำปูปลาร้า นี่ครับ ของอร่อยบ้านเรา เป็นผักบุ้งแดงนั่นเองพี่น้องนะ ผักบุ้งแดงสวยๆ งามๆ นี่ครับ เอาพี่น้องมา เก็บผักบุ้งกันเถอะ พวกเราเอ้ย เลิกงานมาก็หาเก็บกิน ไปลวกกินกับส้มตำ บ้านเราอร่อยอร่อย พี่น้องเนาะ นี่ครับ น่ากินมากๆ ครับนี่ นี่ งามๆ เลย เลิกงาน 5 โมงก็แวะเวียนมาหาเก็บผักบุ้งกินพี่น้องเนาะ หากินตามธรรมชาติ ดีที่สุดพี่น้องเอ้ย บ้านเราก็แค่นี้แหละพี่น้อง มาครับมา มาเก็บผักบุ้งด้วยกัน ใครที่เลิกงานแล้วก็แวะเวียนมาเก็บผักบุ้งกับน้าจ๊ะก่อนนะ ก่อนที่จะไปหาอยู่หากินตามตลาด นี่นะครับ อาหารแบบพื้นบ้านเรา ก็คือเก็บผักบุ้งตามริมคลอง ปลอดสารแน่นอนพี่น้องนะ ไม่มีสารเคมีแน่นอน อ่างหนองค้อกินได้หมด นี่ครับ ผักบุ้งงามๆ เลย อร่อยอร่อย ได้การได้การพี่น้อง นี่ เกิดเองตามธรรมชาติ เราก็หากินตามธรรมชาติพี่น้อง นี่ครับ พอดีมาหาเล่นพี่น้องนะ มาหาเล่นที่อ่างหนองค้อ ก็เลย